บางครั้งดูเหมือนไม่มีใครเข้าใจ บางครั้งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนผิดทาง หลายครั้งมันอ้างว้างโปรดจำไว้ยังมีแสงสว่างส่องมาจากทางเมืองไทย ข้ามฟ้าข้ามโลกเพื่อทำมาหากินคิดถึงข้าวที่เคยกินแผ่นดินที่เคยนอนไม่เคยลืมคำผู้ใหญ่สอนรู้รักษาแทนคุณของแผ่นดิน เหนื่อยมากนักที่บ้านเขา บ้านเรายังรออยู่ไกลแค่ไหนจงโปรดรู้ใจไทยอยู่ใกล้ชิดกัน ฝนตกหนักเกินไป จนหัวใจเธอเปียกชุ่ม ปัญหาที่มารุม ก็แค่มุมที่อับเฉา เลือดนักสู้ของไทยยังฝังไว้ในตัวเธอ เพราะว่าเธอคือคนไทยเพราะว่าเธอคือคนไทยแม้ทางจะยาวไกล เธอจะไม่หยุดก้าวเดิน เธอจะไม่หยุดก้าวเดิน บางครั้งดูเหมือนไม่มีใครเข้าใจ บางครั้งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนผิดทาง หลายครั้งมันอ้างว้างโปรดจำไว้ยังมีแสงสว่างส่องมาจากทางเมืองไทย ข้ามฟ้าข้ามโลกเพื่อทำมาหากินคิดถึงข้าวที่เคยกินแผ่นดินที่เคยนอนไม่เคยลืมคำผู้ใหญ่สอนรู้รักษาแทนคุณของแผ่นดิน เหนื่อยมากนักที่บ้านเขา บ้านเรายังรออยู่ไกลแค่ไหนจงโปรดรู้ใจไทยอยู่ใกล้ชิดกัน ฝนตกหนักเกินไป จนหัวใจเธอเปียกชุ่ม ปัญหาที่มารุม ก็แค่มุมที่อับเฉา เลือดนักสู้ของไทย ยังฝังไว้ในตัวเธอ เพราะว่าเธอคือคนไทยเพราะว่าเธอคือคนไทยแม้ทางจะยาวไกล เธอจะไม่หยุดก้าวเดิน เธอจะไม่หยุด ก้าวเดิน
ท่านสามารถให้มาลัยออนไลน์และของกินของใช้รวมถึงของขวัญให้กับศิลปินในค่ายของเราได้ และเป็นการให้แบบให้จริงๆ ต่างจากการให้ดาว ซึ่งจะต้องมีการแบ่งกับทางแอปพลิเคชัน ซึ่งจะไม่ได้ถึงตัวศิลปิน 100%แต่นี่คือการนำเงินจากท่านไปซื้อให้และมอบให้ศิลปินจริงๆ ถ้าท่านชื่นชอบศิลปินเจ้าของผลงานเพลงนี้ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะมอบมาลัยหรือมอบอะไรให้ศิลปิน ท่านสามารถปิดคลิปนี้ไว้ได้เลย แต่ถ้าท่านเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปินท่านนี้ และอยากมอบอะไรให้ศิลปินท่านนี้ เรามาไปกันต่อกันเลยค่ะ ขั้นตอนไม่ยากเลย ท่านเพียงแค่เลือกมาลัยหรือของที่ท่านจะมอบให้ศิลปินโอนเงินชำระเสร็จแล้วนั้นทักแชทเพจของเราแจ้งกับแอดมินและแอดมินดำเนินการซื้อของเหล่านั้น มอบให้ศิลปินซึ่งมินอัดคลิปวิดีโอขอบคุณท่านง่ายนิดเดียว ดังนั้นไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนของมุมโลก ท่านสามารถให้ของขวัญและมาลัยกับศิลปินได้ และศิลปินท่านที่เป็นเจ้าของผลงานเพลงนี้คือ
เจนนี่หว่อง เป็นทั้งเจ้าของค่ายและเป็นน้องศิลปินและเป็นกระเทยแก่ด้วย
เราไปดูรายการของมาลัยที่เรามีและของขวัญหรือของที่ศิลปินท่านนี้ชอบกันดีกว่าค่ะ รายการแรกเป็นมาลัยริบบิ้นธรรมดา หลากสีสัน เราจะค่าสีให้กับท่านพวงละ 20 บาท เพียงแค่ท่านระบุมาว่าท่านต้องการมอบให้ศิลปินท่านนี้กี่พวง โอนเงินชำระตามจริง และส่งให้แอดมินแอดมินจะซื้อมาลัยเหล่านี้มามอบให้กับศิลปินเลย มาลัยต่อไปเป็นมาลัยใส่เงินนั่นเอง จะมีหน้ามีตามากขึ้นดูปังอลังการอู้ยศิลปินจะรักมากเลยเพราะว่าได้เงินนั่นเอง มีไซส์ M L XL และรายการมีดังนี้ มาลัยไซส์ M จะสามารถใส่แบงค์ได้ทั้งหมด 50 ใบท่านสามารถเลือกแบงค์ได้ตั้งแต่แบงค์ 20 ไปจนถึงแบงค์พันตามกำลังจำนวนเงินที่ท่านมี ต่อไปไซส์ L กับ XL ไซส์ L นั้นจะสามารถใส่ธนบัตรได้สูงถึง 60 ใบ และไซส์ XL ใส่ได้สูงถึง 100 ใบท่านต้องจ่ายค่ามาลัยต่างหาก โดยค่ามาลัยไซส์ M นั้นอยู่ที่ 250 บาท ค่ามาลัยไซส์ L อยู่ที่ 320 บาท และค่ามาลัยไซส์ XL อยู่ที่ 450 จำนวนเงินที่ท่านจะใส่ลงไปในมาลัยนั้น ก็แล้วแต่กำลังของท่านเลย ท่านเพียงแค่เลือกไซส์มาลัยที่ท่านต้องการให้กับศิลปิน และโอนเงินค่ามาลัยพร้อมจำนวนเงินที่ท่านต้องการมอบให้ศิลปิน
จำ
ตามชนิดของแบงค์ที่ท่านเลือก และแอดมินจะนำเงินทั้งหมดใส่ในมาลัยตามชนิดที่ท่านเลือกและมอบให้กับศิลปิน เมื่อศิลปินได้รับมาลัยดังกล่าว ศิลปินก็จะอัดคลิปวิดีโอ ขอบคุณท่าน และโพสต์คลิปวิดีโอเหล่านั้นลงช่องทางของศิลปิน หรือช่องทางของค่ายเพลง ก็คือเพจเจนนี่หว่องนั่นเองเริ่มดูรายการของของกินที่เจนนี่หว่องชอบกันดีกว่า เจนนี่หว่องชอบรายการแรกคือส้มตำปูปลาร้าจะต้องเป็นส้มตำปูปลาร้าที่มีรสชาติเผ็ดเค็มนำที่สำคัญจะต้องมีการตำแบบลาวหรืออีสานแท้ๆปลาร้าต้องฉุนแบบชนบทข้าวผัดกะเพราจะต้องเป็นข้าวผัดกะเพราหมูสับที่ใส่วุ้นเส้น ที่สำคัญไข่ดาวที่ปูไปจะต้องเป็นไข่ดาวที่ไข่แดงไม่สุกแต่ไข่ขาวกรอบเรื่องมากๆเยลลี่จะต้องเป็นเยลลี่หมีเท่านั้นยี่ห้อใดก็ได้ราคา 10 บาท ตัวเยลลี่นั้นนางชอบกินและชอบกัดที่ส่วนหัวของหมีอย่างมันเคี้ยวนางเป็นกระเทยโรคจิตนั่นเอง ต่อไปถั่วต้มและถั่วแระญี่ปุ่น ท่านจงเลือกชนิดของถั่วที่ท่านต้องการที่จะมอบให้กับนาง บอกแอดมินด้วยนะคะว่าถั่วชนิดไหนผลไม้ที่นางชอบก็คือฝรั่งสับปะรดส้ม และมะพร้าวนั่นเอง ท่านก็โอนชำระตามจำนวนที่ท่านต้องการจะให้นางรับประทานชนิดของผลไม้และบุให้แอดมินเรียบร้อยแล้ว วิธีการง่ายมากท่านเลือกเมนูหรือของกินที่ท่านต้องการส่งมอบให้กับศิลปิน และจากนั้นโอนเงินตามจำนวนจริง และแอดมินจะไปซื้อของกินนั้นจริงๆ เพื่อมอบให้กับศิลปินท่านนี้นั่นเองสำหรับรายการของของใช้ที่ศิลปินท่านนี้ชอบ คุณเจนนี่หว่องนั้น ใช้เครื่องสำอางตลาดนัดเท่านั้นคือสำอางราคาแพงหรือแบรนด์เนมไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากคันและระคายเคือง ราคาต้องไม่เกิน 39 บาท สีตาจะต้องเป็นสีม่วงหรือสีฟ้าเพราะนางเชื่อว่าทำให้นางดูเด็กซึ่งนางคิดไปเอง ที่สำคัญก็คือสีปากหรือลิปสติกนั้นจะต้องเป็นสีแดง โดยเฉพาะสีแดงเลือดหมาเชื่อว่าแดงจัดๆนางจะชอบมากนั่นเอง รสนิยมแปลกมากต่อไปยาสีฟันจะต้องเป็นยาสีฟันสมุนไพรเพราะนางเป็นกระเทยแก่แล้ว และมีสียี่ห้อที่นางใช้เท่านั้นก็คือยาสีฟันซิมพรีทิศนิยม ดอกบัวคู่คอเกตจะต้องเป็นคอเกตสูตรสมุนไพรเกลือเท่านั้น ยาสระผมจะต้องเป็นยาสระผมเขาค้อภูทะเลเท่านั้น และเป็นสูตรผมร่วงเพราะนางเป็นกระเทยแก่ที่ผมร่วงง่าย ผมร่วงเป็นกองเลย ราคา 89 บาท สบู่จะต้องเป็นสบู่อ้อนผัวเท่านั้น เพราะนางไม่มีผัวนางจึงต้องการใช้สบู่อ้อนผัวเพื่อจะมีผัวนั่นเอง แท้จริงแล้วนางเป็นคนที่แพ้สบู่ยี่ห้ออื่นๆมากมาย สบู่อ้อนผัวนั้นนางเป็นคนแต่งหน้าจัดจำเป็นจะต้องใช้สบู่อ้อนผัวเพราะล้างอย่างหมดจด และนางใช้สบู่ก้อนเดียว ตั้งแต่หน้าไปจนถึงทั่วตัวของนางเลย ดูจะมาถามต่อไปแป้งเด็กจะต้องเป็นแป้งเด็กยี่ห้อน่ารัก เพราะนางเชื่อว่าเขาตั้งชื่อแบรนด์นี้มาจากความน่ารักของนาง ซึ่งนางก็คิดไปเองเช่นเดียวกัน และแป้งเด็กน่ารักจะต้องเป็นแป้งเด็กแพ็คคู่ขวดใหญ่ราคา 115 บาทเท่านั้น เพราะนางใช้แป้งเปลืองมาก นางจะชอบโรยแป้งทั้งตัวทั่วตัวนางเหมือนกันชุบแป้งทอดของการทอดไก่นั่นเอง ต่อไปเป็นรายการของขวัญที่นางต้องการ นางต้องการทุกสิ่งที่เป็นตุ๊กตุนตุ๊กตา และตุ๊กตาที่นางชอบ เป็นตุ๊กตาทั้งน่ารักและน่าสยองขวัญนั่นเอง ตุ๊กตาตัวแรกเป็นตุ๊กตาโลมาและต้องเป็นตุ๊กตาโลมาตัวใหญ่ละ 100เซนติเมตรขึ้นไปเท่านั้นเพราะนางจะชอบนำไปขย้ำฟัดอย่างบ้าคลั่ง ราคา 590 บาท เป็นราคาจริงตามที่เราสำรวจมาจากร้านที่นางซื้อประจำนั่นเอง ต่อไปตุ๊กตาลิง เป็นตุ๊กตาลิงที่หน้าเหมือนนางและไม้ค่ายนางต้องเป็นลิงอุลังอุตังเท่านั้น และมีขนาดไซส์ 50 cm ขึ้นไปทำไมนางต้องชอบตุ๊กตาลิงด้วยเพราะนางเกิดปีลิงนั่นเอง ต่อไปเป็นตุ๊กตาตัวเงินตัวทองนางจะชอบเป็นพิเศษเพราะนางจะชอบนำตัวเงินตัวทองนั้นไปกดรับฟัดเหวี่ยง และต้องเป็นตุ๊กตาตัวเงินตัวทองไซส์ 50 เซนเท่านั้น ตุ๊กตาต่อไปเป็นตุ๊กตาปลาทูนึ่ง เป็นตุ๊กตาที่นางชอบไปฟัดขย้ำและจะต้องเป็นตุ๊กตาปลาทูนึ่งขนาดใหญ่เท่านั้น นั่นก็คือขนาด 100 cm ต่อไปตุ๊กตาเป็ดน่ารักนางมีความเชื่อว่าตุ๊กตาเป็ดนั้นเป็นสามีของนาง สามีของนางโดยเฉพาะผัวเก่าที่ทิ้งนางไปนั้นจะหน้าตาละไม้คล้ายเป็ดน่ารักนั่นเอง นางก็จะใช้ตุ๊กตาตัวนี้กอดรัดฟัดเหวี่ยงก่อนนอนเช่นเดียวกัน ถ้าท่านคิดว่าเป็นของที่มีสาระและคู่ควรจะให้กับนางแจ้งกับแอดมินและโอนเงินมาได้ เพื่อที่จะมอบของขวัญเป็นที่ระลึกให้กับนาง ตามชนิดของตุ๊กตาที่ท่านคิดว่าเหมาะสมกับนางนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาชนิดใดตามรายการต่อไปนี้ นางชอบและคลั่งไคล้หมดทุกอย่างแน่นอน วิธีการง่ายๆคือท่านเลือกของและมาลัยที่ท่านต้องการที่จะมอบให้กับศิลปินคำนวณเงินเองด้วย เพราะว่าแอดมินปวดหัวมากพอแล้ว แค่หาซื้อของก็ปวดหัวแล้ว ดังนั้นอย่าให้เราปวดหัวมากไปกว่านี้เลยคำนวณเงินเสร็จแล้วให้ท่านสแกน QR code และโอนเงินมาดังเลขบัญชีหรือ QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้หลังจากนั้นส่งรายการต่างๆให้กับแอดมินส่งสลิปเป็นหลักฐานให้เรียบร้อยให้กับแอดมินโดยการทักแชทเพจนี้ และแอดมินจะนำเงินของท่านไปซื้อของสั่งมาลัย และถ้าเป็นมาลัยเงินก็จะต้องถอนเงิน และนำเงินไปใส่ในมาลัยให้กับท่านมอบไปกับศิลปินหลังจากนั้นศิลปินจะถ่ายคลิปวิดีโอ เพื่อยืนยันว่าได้รับของสิ่งนั้นแล้วขอบคุณท่าน ถ้าเป็นมาลัยชนิดที่เป็นมาลัยใส่เงิน จะอัดคลิปให้ท่านเดี๋ยวนั้นเลยในวันรุ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นของชนิดอื่นที่เป็นชนิดชิ้นเล็กๆ เราจะอัดคลิปให้อาทิตย์ละครั้งนั่นเอง และนี่คือทั้งหมดของการให้ของและให้มาลัยแบบออนไลน์ ซึ่งเป็นการให้แบบจริงๆ ไม่ใช่ให้แบบมโนภาพเหมือนที่หลายคนเข้าใจ ไม่ว่าท่านจะให้ของเล็กของน้อย มูลค่ามากหรือมูลค่าน้อย ไม่ได้แปลว่าท่านรักศิลปินท่านนี้มากหรือน้อย แต่แค่ให้ก็เท่ากับน้ำใจ แค่ให้ก็เท่ากับกำลังใจ ให้ศิลปินมีแรงใจ มีกำลังในการสร้างผลงานอันดีงามต่อไปนั่นเอง
หลายท่านทักมาในแชทเพจนะคะ โดยเฉพาะ FC หลายท่านที่ไม่ได้มีกำลังเงินมากพอที่จะซื้ออัลบั้มรักชาติตลอดไป ซึ่งราคา 890 บาท ก็จะทักมาในเพจว่าอยากได้เพลงไปฟังมีถูกกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้ว 890 กับ 150 เพลงนี้ก็ถูกมากแล้วนะคะ เอาอย่างนี้ถ้าท่านไม่มีกำลังจริงๆ เรามีอัลบั้มเฉพาะกิจใช้คำนี้เลย ก็คืออัลบั้มเพื่อเธอนะคะ มี 30 เพลง 180 บาท ก็ยังช่วยให้กับ FC ที่ท่านที่มีรายได้ไม่เยอะ มีงบไม่เยอะ ดีกว่าท่านไปซื้อเพลงละ 36 บาทของเรานะฮะ เพราะว่าอันนี้เฉลี่ยเพลงละ 6 บาท 30 เพลงนี้เราจะคัดมาให้เลย ทั้งเพลงรักชาติ เพื่อแผ่นดินฮิวใจธรรมะ คัดที่ยอดนิยมจริงๆ คัดที่ยอดวิวสูงจริงๆนะคะ และท่านต้องชอบเป็นไฟล์ master เหมือนกัน original master เหมือนกัน เสียงชัดละมุนละไมเหมือนกัน เลิศกว่าฟังในออนไลน์เหมือนกัน แต่ท่านจะไม่ได้แฟลชไดรฟ์นะคะ ท่านจะได้เป็น QR code แบบนี้แทน ซึ่งง่ายค่ะ ท่านก็แค่โอนเงินนะคะ 180 บาทนะ ตามบัญชีที่เราจะแนบไว้ท้ายคลิปนี้ หลังจากนั้นส่งสลิปทักแชทแอดมินส่ง QR code ท่านสแกน ถ้าสแกนไม่เป็นไม่เป็นไร บอกแอดมินแอดมินจะให้เป็นลิงก์แทงจิ้มเข้าไปปึ้ง เพลงจะ run เข้ามาเลย แล้วท่านก็ดาวน์โหลดเลยนะง่ายมาก 30 เพลงนะคะ อยู่ที่ไหนของโลกก็ซื้อได้โปรนี้ เพราะเราเข้าใจจริงๆ เพราะว่าท่านที่ไม่มีเงินคือไม่มีจริง ๆ แต่ชอบผลงานเราจริง ๆ บางท่านถึงขนาดบอกว่าเนี่ยอัดแบบใช้โทรศัพท์อีกเครื่องอัดอะซึ่งเราโอ้โหแสดงว่าท่านชอบผลงานเราจริง ๆ อันนี้เฉพาะกิจนะคะ ก็คือเต็ม 500 ท่านก็คือปิดเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องป้องกันไฟล์เพลงรั่วไหลด้วยนะคะ หลักการง่ายๆในการชำระเงินนะคะ โอนเข้าที่ QR code นี้เลยค่ะ เลขบัญชีนี้นะคะ พร้อมเพย์นี้เลยนะคะ และหลังจากนั้นส่งสลิปทักแชทเพจเราทักหาแอดมินรอ QR code เข้าระบบดาวน์โหลดได้เพลง Original Master แบบถูกกฎหมายไปฟังค่ะ